ผู้สิ้นสังโยชน์ในภพมนุษย์ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นอย่างไร คือ สมณะผู้ไม่หวั่นไหว สมณะบุญทริก สมณะปทุมะ สมณะสุขุมาร ภิกขุทั้งหลายก็สมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโสดาบันเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป เป็นผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า บุคคลเป็นสมณะผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะบุญทริกเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นสกทาคามีเพราะสังโยชน์สามสิ้นไป และทำราคะโทสะโมหะให้เบาบาง จะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น และจะกระทำที่สุดทุกข์ได้ บุคคลเป็นสมณะบุญทริกเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะปทุมะเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นโอปปาติกะ เพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการสิ้นไป จากปรินิพพานในภพนั้นมีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา บุคคลเป็นสมณะปทุมะเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายก็สมณะสุขุมารเป็นอย่างไร ภิกขุในธรรมวินัยนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ บุคคลเป็นสมณะสุขุมารเป็นอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้แลมีปรากฏอยู่ในโลก